ค่อนประเทศไม่เคยรู้ เผยประวัติกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ พระบิดาในสมเด็จพระพันปีหลวง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ หนึ่งพันสิบเก้า กับพระบิดาของสมเด็จพระพันปีหลวง พลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ เมื่อแรกประสูติมีพระอิสริยยศที่หม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ กับหม่อมเจ้าอัปสรสมานกิติยากร เป็นพระราชนกในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์เป็นพระสัสสุระในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นพระราชอัยกาฝ่ายพระราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาพระอิสริยศขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ และรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปฏิมาภรณ์ช้างเผือกและมหาจักรีบรมราชวงศ์ตามลำดับ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถเริ่มประชวรหลอดลมอักเสบเมื่อกลางเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และยังประชวรพระวักกะจนกระทั่งถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็สิ้นพระชนม์ ณ วังที่ประทับ สิริพระชันษา ห้าสิบห้า ปี หนึ่ง เดือน แปด วัน